สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ MU NINE นะครับ ตอนนี้ปู่ผ่องนะครับ ปู่ผ่องมาที่โคกหนองนานะครับ ปู่ผ่องมา เยี่ยมมาเยือนนะครับ เดี๋ยวเราไปหาปู่ผ่องกันนะครับบรรยากาศเช้าๆนะครับ ฝนตกนะครับ น่าจะทั้งวันนะวันนี้ เมื่อกี้ก็รินรินนี่ครับ ตกรินรินตกปล่อยๆโอ้นายโพมาประจำการแล้วนะผมนายโพ Channel
ใครนะ คุณ เคยได้ยินแถวๆนี้
โอ้ถามหาอยู่เมื่อกี้ไปไหน
ไม่น่าเชื่อช่างพง เอ้าใจเอ็มเหรอ
ครับผม ปู่ผ่องมานะครับผม สายแว้น
ท่านบรรยากาศล่าสุดนะ พี่ฟองก็ได้มาถึงแล้วก็ไม่รอช้านะครับเราจะจุดธูปจุดเทียนนะครับ ไหว้ขอพรนะ ท่านนะ ธูปเทียนเราก็อยู่ในกระป๋องอย่างดีเลยเนาะ ลังกันน้ำอย่างดี รักร้อนเดียวเริ่มไปแล้ว วันนี้ยอดปัง ปังไหม แล้วเอาละ
ปัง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 
ที่หมื่นหนึ่งอ่ะ ได้สามคลิปก็จบแล้ววันนี้นะ คลิปละสามหมื่น
ปีแล้วได้คิดหมื่นป่ะ
พอไหม คลิปคลิปคลิปละสามหมื่น
ไม่พอ
ไม่พออีกเหรอ
<laughs>
ต้องตีเป็นร้อยแล้วล่ะทั้งนั้น รถนะเราไปรถไปท่านแล้ว
ลมดีเหลือเกิน
เอามันมัน รถผู้ใดแล้วนะ
ฉันสิมาไหว้ปู่แล้วมั้ง
เจอรถปริศนาในสี่คันนะครับมาจอดเห็นจอดจะจะนานแล้วเนาะจอดอยู่ข้างถนนแล้วเนาะ แอบไปจอดข้างในเนี่ยเอิญเพิ่นม่าน เขามาได้ มาไหวมันอย่างใด มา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 เขามาโลด
นายไปเรียกนายให้นายไปเรียก ดูปู่ผ่องตีค้องนะครับผม
น่าจะเป็น จะคุย
ตีรับโชคนะครับเมื่อกี้เอ็มก็ตีไปแล้วก็รับโชคไป
โชคไปสามต่อ
สามหมื่นสามแสน
สามแสนสับ
อ่ะ อุ้ยโอ้โห แรง โอ้โหรอบนี้เอาหนักๆเลยปู โอ้เน้นๆ
โอ้
แถมไหม
สะเทือนสะเทือน
ปูเหมือนจะแถม
แถมเนี่ยสี่ดอก
แถม แถม อ่าแถม อ่าเรียบร้อยดีแล้วท่านผู้ชม
หกครั้งนะครับรับไปหกล้านบาทนะครับผม
ร้อยนะครับ ครับคลิปนี้ก็จะขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม
รางวัลที่หนึ่งเลยบอก
ตัวเจ็ดตัวเลยว่ะโอ้
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องโกโก้ไลท์ด้วยนะครับ
<laughs>
ปูเว้ย คุณปูอยากได้ เอาเจ็ดตัวเอาหกตัว
เอาหกตัวตรงๆมีคนลงจากรถแล้ว
ตัวเอาหกตัว
นายถามนาย
นะ เอฟ ซี ได้เดินลงมาจากรถนะ โอ้นะใช้บริการรถผมไม่ไปรับไปส่ง มาชมมาชมมาชมความงามขององค์ปู่
ไปเขาทับมาเลย หากินข้าวเขาเจ้า
ล่าสุดนะท่านผู้ชมก็มี เอฟ ซี มาเยี่ยมมายามกันหนึ่งคันรถจอดไว้ข้างหน้านะ
เอ้ยรถมาลากว่า
ก็ ไหว้เสร็จแล้วก็จะไปที่ ศาลายูทูบองค์ปู่กลาง ครับ
อืมปู่ผ่องก็เตรียมตัวไปกินข้าวนะครับผม
ดินนั่นนี่ยันได้เทคอนกรีตเบิดอยู่เนาะ
น่า ไปแล้วนะครับปู่ผ่อง
ฝากไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับผม ส่งคือเลยเนาะเราส่งคือตำรวจเลยเนาะ
นู่น ฮะ ผู้ใด
ผู้ห้องนะ
<laughs> ใส่เสื้อกักใส่เสื้อกักบ่
ส่งเราคือเลย เออ หุ่นเราก็คือนะ นี่ฝากไว้แค่นี้นะครับท่านสวัสดีครับผม
เอาไปดูปู่ผ่องกินข้าวกันยาวๆเลยคลิปนี้ พาหน้ามึงด้วย <laughs>
โอ้เขาเท่อยู่นั่นเนาะ
แอน โอ้ใส่คุ้มไม่ดีว่ารถคันนี้
นี่แบตมันจะหมด อ๋อพอดีว่าวันนี้ผมจะเป็นวิศวะคุมงาน
พอดีว่าวันนี้แดจังกึมจะไปแกะออมสินนะครับ
อืม
ในโพธิมีความเห็นอย่างไร
คิดว่ามันควรเกะแล้วเพราะมันเย็ดไม่ลง
โอ
มันถึง้กับยัดลง
ใส่เสื้อโชว์กล้ามเลยวะ
ปาดพี่น้อง
ซิกแพคซิกแพค
ไนกี้ โอ้โ
นมเป็นนม
โอ้ โห
ห
โอ้โห
อื
เห็นชัดๆเลย
ม นมเป็นนม
ไปแล้วนะเห็นเห็ดอีกบ่
ลักเลาะ
มีอีกบ่เห็ดนะ คอยว่ามันสิเห็นอยู่เลยเนาะ นี่นี่นี่โคตรอู
โอ้โห
้
เดี๋ยวเกิดอุบัติเหตุนะฮะ โอ้โห
ใจเย็น ยกล้อเลยเหรอ
ทุ่ม
ไปเถอะไปเถอะลุงบอกให้ยังไปหยังก็ไปเถอะเว้ย
นี่
มันมีเปจอดไว้รถแม่
เสียดายเนาะ
ยังยัง
เขาบ่จักมันเฮาดอกเขาเสียดาย
ไปเมนู
เอามันเสียดายเอาแค่ยามาเก่ง
ปูมากินข้าวปูมากินข้าว
ไปเร็ว
ม
มันจะเอาแล้วตีนีมัน
ลุง มีมีต้องเฮ็ดแบบนี้ก็ได้
แดจังเกิม
ปีหน้ามันก็เกิดอีกคือเก่านั่นล่ะ
บอเราไปหุ้มหมองใหม่แล้วมันขึ้นหมองใหม่
ไม่มีขึ้นดอก
มันไม่ขึ้นแล้วมันไม่ใช่ต้นอันนั้น
บ่แม่นมันบ่ทันเปื่อยมันมันบ่เน่า
มันเปื่อยอย่ามันเปื่อย
มันยังไม่เท่าผู้เดียวแหม
อยากให้มันขึ้นมันเสือเสือมากเลยนะ
ไปทำไมแดจังเกิม
ปู่ผ่องมาทำอะไรที่ศาลนะครับตอนนี้
เดินไปเก็บแบบมันก็แป๊บ
เฮ้ย
มาทำอะไรตรงศาลนะฮะ หรือว่าจะขอหวยหรือเปล่า